สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มีคนรู้จักบ่เนี่ย เหรียญเนี่ย ว่าแม่นอีหยังเนี่ยมีคนรู้จักบ่ เบิ่งคักๆเด้อ เม่นมาเม่นใต้คลิปมาเด้อ ถ้ามีคนรู้จัก อันนี้ถ้าบ่รู้จักสิบอกเด้อพี่น้อง แหล่ค่ะพี่น้อง แหล่เหล็กไหลอ่ะแหล่เกาะล้านอ่ะพี่น้องเนี่ย
ไอ้ส่วนมาแต่ไสเสือ
ไอ้ขอบอันนี้มันสิเป็นไอ้เงินนะพี่น้อง เงิน
ตีนี่กดเขาอยู่นี่
ถ้า
ยิงตายได้แล้วตัวหนึ่งหันหน้าหนีเสย
อ่ะกรอบเป็นเงินนะพี่น้อง แหล่ก็สิใหญ่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ปกติก็สิเรียบเรียบแบบนี้แหละ นี่ข้างหลังเนี่ย พอ เป็นเงินนะ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังก็สิใหญ่ตูนออกมาออกมาเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้ ไปทำงานเก็บได้พี่น้อง อยู่ในพวง ในสร้อย สร้อยเป็นสร้อยอยู่แร่แร่เกาะล้านนะพี่น้องเกาะล้าน ทางชลบุรี เขาเจ้าสิมาห้อยคอแล้วก็เป็น เป็นที่ว่าเป็นกันได้ทุกอย่างแหละกันผีกันปอบเป่าโพงผีอิหยังประมาณนี้แหละ รักษา พี่น้อง เบิ่งไว้เด้อผู้ใดบ่เคยเห็น ก็มีอันเดียวแหละก็เลยติดตัวเก็บมาตลอดตั้งแต่ โอ้โดนแล้วพี่น้อง ป้องกันได้หลายหลายอย่างคือกัน แบบมบ่แบบที่ว่าโดนของโดนอิหยังก็กันได้พี่น้องนะ กันได้สิมีคนบ่คิดบ่ดีมาปองร้ายทาง ไสยศาสตร์อิหยังสิก็กันได้พี่น้อง แหล่เกาะล้าน อยู่เกาะล้านพุ่นกลางน้ำพุ่น ทางพัทยาไปพุ่นละ ก็เลยมาเบิ่งในกระเป๋าเห็นก็เลยเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องคันบ่เคยเห็นเลย คือสิบ่มีดอกติทางบ้านเฮา อันนี้ก็สิใหญ่ขึ้น
ตรงนี้แม่บ่เคยได้จักเทื่อเลย
อันนี้ก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเด้อนี่
เอาบ่
ใหญ่ใหญ่กายถ้าเป็นกรอบ เงินนะนี่นี่ กรอบมันต้องเป็นเงินเด้อพี่น้องเนี่ยถ้าว่าเป็นเงินก็สิบ่ใหญ่ถ้าเป็นเงินก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นล้นออกมาเรื่อยๆเลยนะ
เอาของหลายพอสมควรอยู่เดะจ้ะ ว่ามันซ่านฮอกแล้ว
เป็นแร่ ใหญ่ออกมาเอง
ที่อดฮอดบ่นั่นล่ะ
ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อเอามาถ่ายให้เบิ่ง ให้เบิ่งให้ชม เพื่อบ่เคยเห็น ก็มีอันเดียวนี่ล่ะ ที่แรกก็ เห็นอยู่บ่รู้ว่าเป็นหยังไปทำงานเนาะว่าแม่นหยัง บ่แม่นของขลังของหยังดอกเด้อพี่น้อง เป็นแนวอันนั้นซื่อๆ รักษาปกป้องกันพวก
เฮ้ยตรงข้อสะพานนี่มันมีรถคันหนึ่ง
ไสยศาสตร์พวกมนต์ดำอิหยังประมาณนี้ล่ะ
แต่จำบ่ผิดนี่มันมีรถคันหนึ่งอยู่นี่
คือพระนี่ล่ะ ตอนนี้เด้อพี่น้องผู้ใดเคยเห็นก็เม่นมาได้เด้อคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เด้อ
โดดไปฮอด